ไปอื่น ทำกระทำโดยความเอื้อเฟื้อโดยความหนักว่าของนี้สำคัญมีค่า ฟังโดยเคารพอย่างนั้นแล้วก็จำโดยเคารพแล้วก็ปฏิบัติตามโดยเคารพ อันนี้ชื่อว่า ได้กลิ่นได้กลิ่นของพระพุทธพจน์ คือพระพุทธพจน์เนี่ย จะมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นแล้วแต่คนใช้นะ กลิ่น คือประโยชน์ของคำสอนแล้วแต่คน ถ้าถ้าเราฟังแล้วเราก็ไม่เคารพไม่เห็นค่าคุณค่าใส่ใจไปที่อื่นนะก็ชื่อว่า ไม่ได้ ผล ของ พระพุทธพจน์นั้น แต่เมื่อไรก็ตามเราฟังแล้วเรา เงี่ยหูฟังด้วยเคารพจำได้เคารพและปฏิบัติตามอันนั้นกลิ่นจะออกแล้วนั่นคืออะไรศีลจะออกไปจากชีวิตเราละ นะ เมตตาจะออกไปละศรัทธาจะออกไปละ ใช่ไหมพระพุทธเจ้าแสดงเมตตาแสดงศีลแสดง ศรัทธาแสดงกุศลกรรมบทสิบเราฟังเลยไม่มีเลยในตัวเราที่ท่านแสดงนั้น ไม่มีเลยก็ชื่อว่า ไม่ได้กลิ่นไม่ได้ทำกลิ่นหอมให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่ถ้าเผื่อเราทำขึ้นมาแล้ว นะ ก็จะได้ผลดีอยู่ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นเทศนาได้เกิด เป็นประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แหละจบจบฉัตตปานิอุบาสกนะเพราะนั้นสำคัญนะคาถาที่ท่านแสดงเนี่ยสำคัญว่า พระพุทธพจน์จะมีผลหรือไม่มีผลเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่ตัวพุทธพจน์อย่างเดียวอยู่ที่ว่าคนฟัง ฟังแล้ว เคารพหรือไม่จำได้หรือไม่ ปฏิบัติตามได้หรือไม่ อันนี้นะอันนี้สำคัญนะ ถ้าทำได้ปฏิบัติตามแล้วเนี่ย เราก็ จะ ได้กลิ่นหอมของพระพุทธพจน์คือ ได้รับผลประโยชน์จากคำสอนพระพุทธเจ้านั้นบริบูรณ์ ไม่มีทางที่จะ ไป เกิดความ หวั่นไหวในใน ในคำสอน หรือในคำ กล่าวของคนอื่นว่าโอ้ยคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีประโยชน์แก่ชีวิต จะไม่กล้ากล่าวพูดคำพูดนี้เลยเมื่อเราได้ได้ได้ปฏิบัติตามแล้วได้ผล อันนี้มันต้องรู้ในตัวเราเองว่า คำสอนนี่เป็นประโยชน์แก่เราหรือเปล่า สอนเราได้จริงหรือเปล่าสอนแล้วเราได้อย่างนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าสอนเราให้ให้ทานเนี่ยแล้วทานมันมาเกิดในใจเราจริงหรือเปล่า ถ้าสอนเราให้กตัญญูกตัญญูมันเกิดแล้วกตัญญูมันให้สุขแก่เราจริงหรือเปล่า มันต้องมันต้องพิสูจน์ดูนะเราถึงจะรู้ได้ว่าพระพุทธพจน์ที่ท่านแสดงนั้น มีคุณค่าแก่เราขนาดไหน ต่อไปนะ ว่าด้วยเหตุเสื่อมและไม่เสื่อมแห่งศาสนาในตติยสัทธรรมสัมโมสสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมห้าประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม ธรรมห้าประการเป็นไฉนคือภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเล่าเรียน พระสูตร ที่ทรงจำไว้ไม่ดี เรียนไม่ดี เรียนแล้วก็จำไว้ไม่ดี ด้วยบทและพยัญชนะที่ตั้งไว้ไม่ดี ด้วยถ้อยคำนะหรือด้วยประโยคที่มันไม่ดี แม้อรรถ อรรถก็คือสภาวะธรรมหรือความหมายแห่งบทและพยัญและพยัญชนะที่ตั้งไว้ไม่ดี ย่อมเป็นเนื้อความมีในไม่ดี นี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่งโอ้อันนี้สำคัญมากเลย คือเรียนพระสูตรแล้วก็ จำอะไรไม่ถูกต้อง รู้ไม่ถูกนะรู้ไม่ถูกยุ่งไปหมดเลยคราวนี้ก็ คราวนี้มันก็ เป็นความเสื่อมสิเพราะมันไปไปไปเข้าใจผิดซะแล้วพระสูตรท่านแสดง อันเนี้ยมีความหมายอย่างหนึ่งแต่เราไปเข้าใจซะอย่างหนึ่ง นี้เป็นข้อที่หนึ่งนะแห่งความลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม ย่อมเป็นไปเพื่อความลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม อีกประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายเป็นผู้ว่ายาก ว่ายาก คือว่า ไม่รับคำสอนโดยเคารพนะ ไม่ใช่ว่าง่ายว่าง่ายนี่รับคำสอนโดยเคารพเลยไม่มีการอิดเอื้อนอะไรทั้งสิ้น ประกอบด้วยธรรม ที่กระทำให้เป็นผู้ว่ายากเป็นผู้ไม่อดทน รับคำพร่ำสอนโดยไม่เคารพนี้เป็น ธรรมข้อที่สองหรือเป็นเหตุข้อที่สองย่อมเป็นไปเพื่อความลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม นี่ว่าว่ายากนี่ก็แย่แล้ว นะ หัวดื้อนะไม่เอาไม่ยอมรับเสร็จนะแล้วก็เมื่อว่ายากแล้วก็ไม่อดทนแล้ว มันมันมีความรู้สึกว่า ไม่อยากเรียนไม่อยากรับคำสอน นะอันนี้ แน่นอนเลยลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรมแน่ อีกประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายที่เป็นพหูสูตรมีการเล่าเรียนมาก ทรงธรรมทรงวินัยทรงมาติกามาติกาเนี่ยก็หัวข้อธรรมะนะอย่างเช่นกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาเป็นหัวข้อหัวข้อ แล้วต้องแจกออกมาได้ด้วยกุศลานี่คืออะไร อกุศลานี่คืออะไร แต่เรียนแล้วเนี่ยไม่บอกพระสูตรแก่ผู้อื่นโดยเคารพ เมื่อภิกษุเหล่านั้นล่วงลับไปพระสูตรย่อมขาดเข้ามูลไม่มีหลัก นี้เป็นธรรมข้อที่สามย่อมเป็นไปเพื่อความลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม เวลาจะสอนเขาก็สอนไม่หมด สอนโดยไม่เคารพ นะ สอนไม่ให้สิ้นเชิง มีการปิดบังเป็นต้นอะไรอย่างนี้ คล้ายๆว่ากลัวเขาจะรู้เท่าเรา เพราะฉะนั้นเมื่อตายแล้วพระสูตรก็เลยขาดต้นขาดมูลรากขาดเหตุ ขาดต้นเหตุไม่มีหลัก ก็เป็นนั้นว่า พระสูตรนั้นๆก็ เสื่อมสูญไปลบเลือนไป อีกประการหนึ่งภิกษุทั้งหลายผู้เป็นเถระคือบวชมานานเนี่ยเป็นผู้มักมากมีความประพฤติย่อหย่อน เป็นหัวหน้าในการล่วงละเมิดล่วงละเมิดคือล่วงละเมิดวินัย ทอดธุระในทางวิเวกคือไม่เอาแล้วไม่ไปอยู่สงัดกายในป่า ไม่ไปอยู่เพื่อประพฤติกรรมฐานให้สงัดจิต ให้สงัดกิเลสไม่เอาแล้วไม่ปรารภความเพียร เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงไอ้ธรรมที่ยังไม่ถึงของเราก็คือโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผลนี่ยังไม่ถึง นะเอาถ้าพูดได้ได้ได้โสดาปัตติมรรคผลแล้วก็ต้องทำต่อไปอีกนะไม่ใช่หยุดทำไปจนกว่าจะถึงอรหัตผลนั่นแหละจนหมด เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ทำให้แจ้ง ก็คือพระนิพพาน บรรลุเนี่ยคือมรรคผลนะ ประชุมชนรุ่นหลังย่อมถือเอาภิกษุเหล่านั้นเป็นตัวอย่าง ประชุมชนนี่หมายถึงว่าภิกษุ นะที่บวชทีหลัง ก็เอาภิกษุที่เป็นเถระเป็นตัวอย่าง ประชุมชนเหล่านั้นก็เป็นผู้มักมากมีความประพฤติย่อหย่อนมากๆคืออยากได้ปัจจัยสี่มากๆอยากได้ลาภสักการะมากๆนะ มีความประพฤติย่อหย่อนเป็นหัวหน้าในการล่วงละเมิดล่วงละเมิดสิกขาบท ทอดธุระในทางวิเวกไม่ปรารภความเพียรเพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง นะธรรมที่ยังไม่ถึงก็คืออธิศีลศีลอันยิ่งก็ไม่ถึงอธิจิตก็ไม่ถึงอธิปัญญาก็ไม่ถึงอย่างเนี้ย เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุคือมรรคผล เพื่อทำให้แจ้งธรรมที่ยังไม่ไม่ทำให้แจ้งคือพระนิพพานนี้เป็นธรรมข้อที่สี่ย่อมเป็นไปเพื่อความลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม อันนี้ก็คงจะ เห็นได้แล้วนะ เมื่อเมื่อ เมื่อคุณประพฤตินำเขาในการทำตามใจกิเลส มันไม่มีทางหรอกที่คนรุ่นหลังมันจะมา มันจะไม่ทำตามนะเพราะว่า เราเป็นหัวหน้าเขาเนี่ยเขาก็ต้องทำตามเรา อีกประการหนึ่งสงฆ์เป็นผู้แตกกันเอาละยุ่งละทีนี้สงฆ์แตกกันแบ่ง เป็นแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายไม่ลง ไม่ลงสังฆกัปเดียวกันไม่ลงปฏิโมกข์เดียวกันเมื่อสงฆ์แตกกันแล้วย่อมมีการด่ากันและกัน บริพาทกันและกัน แช่งกันและกัน ทอดทิ้งกันและกัน เรียกว่าโกรธกันนะทะเลาะวิวาทกัน ในเหตุการณ์เช่นนั้นคนผู้ไม่เลื่อมใสก็ย่อมไม่เลื่อมใสไอ้คนที่มันได้ท่าอยู่แล้ว ยิ่งด่าใหญ่เลย นะเช่นพวกหนังสือพิมพ์เป็นต้น <laughs> ยิ่งด่าใหญ่ขายหนังสือดีเราต้องลงให้มากๆยุยงให้มันแตกกัน นะ เพราะว่าขายของดีเนี่ยไม่มีใครซื้อ <laughs> ขายของไอ้ชั่วๆร้ายๆทุกๆยากๆลำบากลำบนคนซื้อเยอะขายข่าวอย่างนั้น คนผู้ไม่เลื่อมใสย่อมไม่เลื่อมใสและคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วย่อมเหินห่างไปว่าสงฆ์ไม่ดีเลยทะเลาะกัน มันบริพาทกัน ด่ากัน ทอดทิ้งกันหันหลังให้กัน นี้เป็นธรรมข้อที่ห้าย่อมเป็นไปเพื่อความลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมห้าประการนี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม นะพระพุทธเจ้าแสดงไว้ ถูกต้องหมดแล้วโดยสรุปก็คือกิเลสนั่นเองกิเลสจะทำให้แตกนะกิเลสในพระนี่นะทำให้แตก นะโลภมากไม่เคารพไม่เคารพก็คือไม่มีหิริโอตตัปปะไม่ศรัทธาไม่กตัญญูกตเวทีเนี่ย โลภมากหวังจะเอา ลาภยศสักการะนะพูดอย่างนี้จะหมั่นไส้อาตมาหรือเปล่าไม่รู้นะ พวกพระทั้งหลาย มันหมั่นไส้กันไม่ถูกนะ พระสูตรเขาว่าอย่างนี้นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมห้าประการนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความตั้งมั่น ไม่ลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม ธรรมห้าประการเป็นไฉนคือภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ย่อมเล่าเรียนพระสูตรที่ทรงจำไว้ดี ด้วยบทและพยัญชนะที่ตั้งไว้ดี ด้วยถ้อยคำด้วยประโยคที่ถูกต้องนะ แม้อรรถแห่งบทและพยัญชนะที่ตั้งไว้ดีย่อมเป็นเนื้อความที่มีนัยดีคือ คือพอพอพอถ้อยคำดีใช่ไหมเรียนจำไว้ดีก็จะสามารถเห็นสภาวะธรรมเห็นความหมายเห็นตัวจริงของธรรมะได้ดี เพราะเนื้อความที่มีนัยดีก็แบบนัยดีก็คือหมายความว่าให้รู้ดีให้รู้ถูกต้อง นี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่งย่อมเป็นไปเพื่อความตั้งมั่นไม่ลบเลือนเสื่อมสูญแห่งสัทธรรม ก็แสดงนัยยะตรงกันข้ามนะพระสูตรนี้ก็ ยังไม่จบแต่ว่าเนื้อความก็คงจะพอรู้ได้ง่าย ก็คิดว่า ขอยุติไว้แค่นี้เพราะว่าเวลาแห่งการบรรยายธรรมก็หมดลงพอดี ขอให้พระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงรุ่งเรืองอยู่ใน ชีวิตจิตใจของท่านไป ทุกชาติทุกภพที่ท่านเกิดแล้วเกิดแล้วขอให้ท่านเป็นผู้ เจริญในการปฏิบัติตามพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บรรลุมรรคผลนิพพานโดยพลันทุกท่านเทอญ เอาใบปรณา